วัตถุดิบที่ใช้ในการทำเค้กกล้วยน้ำว้าวันนี้นะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้าสุกมากประมาณ 10 ลูก ผงอัลมอนด์ค่ะ ลูกเกด ไข่ไก่ 3 ฟองค่ะ น้ำผึ้ง เบกกิ้งโซดา แล้วก็ผงฟูค่ะ ค่ะ เราก็จะตีไข่ให้ผสมกับน้ำผึ้งนะคะ ตีให้ละเอียดเลยนะคะ ตอนต่อไปนะคะ ก็จะนำกล้วยไปบดหรือว่าปั่นให้ละเอียดก็ได้นะคะ ตีนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันให้ละเอียดเลยนะคะ ที่นำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ คนเข้าด้วยกัน ก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปใส่พิมพ์เพื่อทำการนึ่งนะคะ สำหรับการนึ่งเราจะนึ่งโดยหม้อนึ่งนะคะ เราจะไม่ใช้เตาอบนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าด้วยเมล็ดธัญพืชผสมลูกเกดตามใจชอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งกันนะคะ เริ่มนึ่งแล้วนะคะ จะใช้เวลาในการนึ่งประมาณ 20 นาทีค่ะ หลังจากที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ฟูๆค่ะ